โอ้ย โอเค เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม EasterS เองนะครับผม และวันนี้เราก็อยู่ กับการ แกะตัวอย่าง OverWatch 2 นะครับ ถึงหลายๆคนอาจจะแกะ ไปแล้วนะฮะ นะครับ แต่ผมเพิ่งมีเวลามาแกะนะครับ ดังนั้น เอ้ย ลืมบอก ไอตัวอย่างเราจะมาแกะในวันนี้มี 2 ตัวอย่างนะครับสำหรับตัวอย่างในของ Animation แล้วก็ Gameplay นะฮะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยนะ ผมขอปรับภาพเป็นใหญ่ขึ้นแล้วกัน โอเค ลืมบอกอีกอย่าง <laughs> คลิปนี้เสียงอาจจะแตกหน่อยนะครับ เพราะไมค์มันเริ่มเสียแล้วนะฮะ ก็ต้องขอประทานโทษทุกคนด้วยนะครับผม ที่จริงก็ไม่อยากให้ไมค์เสียหรอกแต่มัน นะฮะ โอเค งั้นไปดูกันเลย Blizzard Entertainment Present ลูกของฟาร่าเหรอ อ่าฮะ OverWatch เก่า วินสตัน
Winston?
วินสตัน เหมยกลับมาแล้วเหมยกลับมาแล้วโอเค
What's going on, May?
Do we have enough
As long as we stick together, we'll be fine.
อีกอย่างคลิปนี้ผมอาจจะไม่พากให้นะครับ เพราะผมก็ไม่เก่งขนาดนั้นนะ
If you're going to show,
อะไร ต้องการ โชว์
now would be a good time.
Attention! This is your captain speaking. We are on final approach to
<laughs> เทรเซอร์เป็นคนขับอ่ะ
That's our cue.
You may now power on your electronic devices. Weather is mostly cloudy with 100% chance of null sector invasion.
โอ้โหไปไหนอะ ปารีส ปารีส กลุ่มหุ่นยนต์ ทำไม
Winston, clear us a spot to land.
เหมือน หุ่นยนต์มันเป็นหุ่นยนต์ระบบใหม่
We'll be right behind you.
มันไม่ใช่ตัว เก่าในภาคแรก
You better be.
Why is Null Sector attacking now?
I don't know, May,
ฉันไม่รู้ไหม
but the people down there need help.
แต่ผู้คนต้องการช่วย
And right now, we are all they've got.
เราจะไปช่วย
Bonjour, officer. We're here to help.
ไปแล้วไปแล้ววินสตัน
C'était un singe?
<laughs> โอเคยานมาลงยานมาจอด
Good work, May.
Thanks. Watch your back.
เทรเซอร์
Get the civilians to the ship.
You got it. What was that?
ตัวอะไรอ่ะ อีโอ my god มันบัลเริ่มเลย โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ตัวบอกเอฟ
Take
Pacific Rim ปะเนี่ย โอ้ยิงยาว โอ้ยานกู ระเบิดอีก โอ้ my god โอ้ยานเล็ก ไอ้เหี้ย ไม่ล้มอีก
May, stay with me. Winston!
วินสตัน
May.
ไหม
She needs help.
เธอต้องการช่วย
We can't stay here.
อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็จะยิงจังเลย โอ้ Overwatch
Tracer, get everyone out of here. I'll hold the line.
But you said to stick together.
Don't worry. I'll be right behind you.
ไม่ต้องกังวล
You'd better be.
เฮ้ยวินตัน <laughs> ใจเย็น เอาว่ะ 1-1 กับบอทขนาดนี้ไม่น่าไหว เฮ้ยพี่เกณฑ์มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เกณฑ์กูโอ้ my god โอ้ my god อุ้ยอุ้ย skin ใหม่แน่นอนนั่นไง skin ใหม่โว้พี่เกณฑ์มาแล้วพี่เกณฑ์มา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  เอ้ยเอาว่ะ เจมา ใครมาอีกใครมาอีก ไลฮาร์ด เอ้ย อันนี้ใครบิจิตาลูกมันเลย มาทั้งพ่อทั้งลูก
Yes! The cavalry's here!
โอ้ my god ตัวใหม่เหรอ เดี๋ยว
Hello, Winston.
ตัวใหม่
Echo!
ตัวใหม่ แม่มาสิแม่มาส
Let's get you back in the fight.
ิ เฮ้ยหุ่นยนต์กันตาย งืดจังเลยนี่โอ้ ยิงยิงยิงอีกเหรอ
Interlock shield!
โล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 
How are we going to stop this thing?
เราต้องมีวิธีหยุด
May, your backpack!
Huh? <gasps> That could work! Tracer, pulse bomb! Here you go!
ใช้กับระเบิดของเทรเซอร์
This is getting hot!
ตัวใหม่อ่ะตัวใหม่ ตัวใหม่
Ready!
พร้อมแล้ว
Right!
หยุดไปแล้วหยุดไปแล้ว
Got it!
โอ้ my god พี่เคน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  โอ้พี่เคน พี่เคนโคตรหล่อเลย ตุ้ม โอ้พี่เคนโคตรหล่อเลยเฮีย โอ้ my god Oh my god Oh my god คลิปดีมาก OverWatch เก่า
Victory is ours, my friends!
Hi, Lena.
ไรฮะ
Brigitte? Oh my gosh, you've grown!
บริจิตาเออ
Oh, everyone, this is May. Hi, everyone.
Nice to meet you.
<laughs>
ตัวใหม่
Good to have you on board.
Thank you. Monsieur, does this mean Overwatch is back?
โอ้จะกลับมาเหรอ เกนจิ skin ใหม่อ่ะฮ่าฮ่าฮ่า เทสสวยทำไมโมเดลยิปนี่มันสวยจังวะ
Yes. Yes, we are.
เทเซอร์ What's up จบยัง โอเค นะฮะ หลังจากดูไปแล้ว ครับ ผม แกะได้ประมาณ3อย่างมั้ง ของใหม่ที่มามันจะมี3อย่าง นะครับ เริ่มเลยที่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ตัวละครใหม่ฮะ นางคือใคร เป็นยุค OverWatch รุ่น เกือบจะบุกเบิกเลยมั้งเนี่ย ประมาณนั้นน่ะ นางคือใครครับ ตัวใหม่แน่นอนนะฮะ โอเค ผ่านไปนะฮะ แล้วที่สองครับก็คือเหมยกับ ถ้าคนจำได้นะครับสำหรับ OverWatch ภาคแรกก็คือเหมยยังไม่กลับมาจากขั้วโลกใต้หรือเหนือของนางอะละ แต่ภาคนี้กลับมาแล้วนะครับ
What's on your mind, Mei?
Sector attacking now.
I don't know, Mei.
ใช่แล้ว ผมไม่แน่ใจเรื่องตรงนี้ เป็นหุ่นยนต์ตัวใหม่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ อันนี้ผมไม่แน่ใจ อาจจะเป็นหุ่นตัวเดิมหรืออาจจะเป็นหุ่นตัวใหม่นะครับ แล้วก็
But you said.
skin เกนจิสวยมากครับผม บอกตรงนี้เลย กูต้องเปย์สวยเกิน
Genji.
Yes! The cavalry's here!
นี่ฮะ ตัวใหม่ครับผม ให้ผมเดาน่าจะเป็นประเภทแบบ AI เหมือนของ Friday ในของIron Man นะฮะ เป็นพวก AI แล้วแบบมีร่างอะไรเงี้ย
Winston?
Echo!
แม่เมอร์ซี่สวยมาก
Stop this thing! Oh! Brigitte? Oh my gosh, you've grown!
Oh my god. เลยสักรอบ
Victory is ours, my friends!
Hi, Lena. Brigitte? Oh my gosh, you've grown! Oh, everyone, this is Mei. Hi, everyone.
Nice to meet you.
พี่จิตตาตัวใหญ่ยังวะ ใหญ่เหมือนพ่อมันเลย
Monsieur, does this mean Overwatch is back?
และอีกอย่างนะครับ Tracer สวยมาก โอเค เราไปดูกันสำหรับโหมด gameplay กันนะครับผม ไปเลย ตัวทีครับผมแอบดูไปก่อนนะ โอเคมา ที่จริงผมไม่ได้ดูไปก่อนหรอกน้องมันดูไปโอเค เรามาดูกันพร้อมๆกันนะครับไป OverWatch 2นะฮะ เสียงไมค์ยังแตกไหมก็ขอไปด้วยนะครับ เสียงลูซิโอนี่หว่า นั่นไงลูซิโอ
What are you doing here?
It's happening again.
Paris was just the beginning. This is a global invasion.
So, how's Overwatch enjoyed our city?
ลูซิโอ
It's beautiful, except for all the killer robots.
Story Mode เหรอ เฮ้ย OverWatch มี Story Mode แก
Up there! That's the command ship!
ไปดูกัน ต่อ
Then we know what we have to do.
เป็นโหมดใหม่อะ Story Mode อะ
You're with me. We're getting aboard that ship.
เฮ้ย Story Mode อะ
I knew you would
เกนจิ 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 skin ใหม่
Been too long.
มาหาอาจารย์แล้วอาจารย์เซ็กจัตตา
I can't do this.
Skin ใหม่ครับ
Your choice. Nobody
ตัวใหม่หรือเปล่าเมื่อกี้ อันนี้ฐานโอช
Trouble is cropping up all over the world.
นี่ไงผมว่าแล้ว
Not just
ผมว่าแล้วตัวใหม่จริงๆด้วย
Lives are riding on what we do next.
นี่อีทำตัวใหม่อีทำตัวใหม่
You'll have to fight
ผมว่าแล้วอีทำตัวใหม่จริงๆด้วย
one city at a time.
โอเคไปดู Hero Mode Hero Mission นะฮะ
Brigitte.
I've got you, Papa.
อะไร
Watching your back.
Now that's teamwork.
เหมือนเป็นแบบไปยึดป้อมเขาอะ
Time to learn some new tricks.
เฮ้ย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  เลเซอร์สวยมาก up level เฮ้ย เปลี่ยนแบบเป็นแบบ up level เหรอ แต่ที่สำคัญ teaser สวยมากมึง เป็น up level หรอ โอเค ระเบิดระเบิดติดกัน อันนี้เคยเห็นอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What the fuck What the fuck อะไรวะ อะไรวะ อะไรคือการเกนจิ อะไรคือ เกนจิปล่อยไออันนี้ออกไป โคตรเท่ โคตรเท่ โอ้โห เกนจิกูโคตรเท่
Chill out.
อันนี้แช่หมด โอ้ใหญ่ขึ้น PVP โหมดครับ
Worry, I will push it.
อะไร
Okay.
อ๋อ อ๋อ
I'm good at pushing things.
ให้หุ่นยนต์มาดันให้ New PVP map map ใหม่ Oh my god map ใหม่ map ใหม่ map ใหม่ New Lock New Look สิ New Look อันนี้ บอกแล้วฮีโร่ใหม่อีนี่ฮีโร่ใหม่จริงๆด้วย โหมดใหม่ฮีโร่ใหม่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบเปลี่ยนภาพเปลี่ยนภาพ ปกติจะไม่ใช่อย่างนี้ปกติอีกแบบนึงแล้วเอ็กโคสรุปเอ็กโคมันเป็นฮีโร่ใหม่หรือว่าตัวช่วยวะ ไม่รู้ แต่เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนแบบ ปกติจะไม่ใช่อย่างนี้ เคียนิรุโซ เฮ้ย ฮีโร่ใหม่จริงด้วย เฮ้ย อู้ โอเค มาเรามาดูในแบบของ gameplay กันดีกว่านะครับอย่างที่เห็นไปนะครับมันมีใหม่มาเยอะมาก ในอันแรกนะครับก็จะเป็น
It's happening again.
ที่สำคัญเลยนะฮะ โหมด Story Mission นะครับก็คือโหมดในเรื่องอะประมาณนั้นอะนะฮะ
There! That's the command ship!
ก็น่าจะเป็นแบบ ไปเหมือนที่ในเห็นในแอนิเมชันนะครับที่ไปทำลาย อาบาบาบานะฮะหุ่นยนต์
Then we know what we have to do.
นะครับ
Oh, yeah!
You're with me. We're getting aboard that ship.
I knew you would return one day. I can't do this.
You've made your choice. Nobody will stop us. Trouble is cropping up all over the world. It's not just no.
โหมดต่อไปเป็นโหมดฮีโร่นะครับผมเป็นน่าจะเป็นแบบไปช่วยคนนี้เหรอวะ ไม่ get เหมือนกันอันนี้ไม่ get
Get them, Brigitte!
Replay อันนี้ผมก็ไม่ get ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
Watching your back.
และที่สำคัญนะครับที่ผมชอบมากเลยสำหรับอันใหม่นะฮะ
Time to learn some new tricks.
ก็คือระบบเลเวลนะฮะ อัพเลเวล คือระบบอัพเลเวลมันดีอ่ะมันดีมากอ่ะแล้วก็เขา remodel ให้ Tracer สวยมากเลยอยากได้ เขาเปลี่ยนระบบเป็นอัพเลเวลนะครับหรือว่าไม่เคยมีมั้งนะแล้วแบบดูเวลาระเบิดอ่ะมันระเบิดแบบต่อเนื่องกันอ่ะ Custom your ability <laughs> เดี๋ยว อันนี้คือฮามากคือแบบเจนจีปล่อยอย่างนี้ไปอ่ะแบบ อีหยังอ่ะ แม่งปั่นชิบหาย เหมยเวลาแช่หมด โอ้ เหมือนระยะส่วนใหญ่จะเป็นระยะการโจมตีมันจะเพิ่มขึ้นเนาะ ที่ดูนะครับ โหมดใหม่เป็นโหมด Punch
Do not worry, I will push it.
เหมือนจะเป็น โหมดที่หุ่นยนต์จะมาช่วยนะครับ
Okay, other direction.
ช่วยในการดันอะ มาดันฝั่งนู้นมาดันฝั่งนี้
I am good at pushing things.
แบบเราไม่ต้องไปดันแล้ว แล้วก็แมปใหม่นะครับโอ๊ยโอ๊ยเราจะขยายทำไมนี่ เอ้ย map ใหม่นะครับ New Look นี่ <gasps> เทเซอร์สวยมาก เขาน่าจะรีวิวโมเดลใหม่หมดเลยนะ แล้วก็ฮีโร่ใหม่ที่ผมคาดไว้ในอันนั้นนะครับ คาดเอาไว้คือจริงนะครับสำหรับ
Sojourn here.
ไอ้นี่ฮะ เยี่ยม เดาถูก แล้วก็ระบบแบบนี้ใหม่นะฮะ แบบ เนี่ยช่องล็อกอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบใหม่ คืออันเก่าจะเป็นอีกแบบนึง อันนี้คือแบบใหม่เลยนะครับ ถ้าใครที่เคยเล่นนะ ผม ถ้าใครไม่เคยเล่นก็ไปหาดูได้ในช่องผมครับ เนี่ยโปรโมทช่องตัวเอง แบบใหม่อะ โหมดใหม่อะ น่าเล่นมาก โอเค นี่ก็เป็นทั้งหมดของตัวอย่าง OverWatch 2 นะครับผมที่จริงตัวอย่างนี้มันลงตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ แต่ผมเพิ่งมีโอกาสมาทำนะครับ ซึ่งไอตัวเกมนี่ ผมว่าน่าจะอีกนานอยู่กว่าจะมา ก็น่าจะ 2021 22 เลยแหละ นะครับ กว่าจะได้เล่นกัน <sighs> เขาเอามาก่อน นะครับ โอเค สำหรับตัวอย่างนี้เราได้เห็นแล้วว่ามันมีของใหม่เยอะมาก ทั้งการ remodel ใหม่ ตัวใหม่ โหมดใหม่ โหมดแบบใหม่ การ up level นะฮะ แล้วก็เนื้อเรื่องใหม่นะครับ เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะฮะ ทำให้ผมว่า OverWatch อาจจะกลับมานะครับ นะฮะ อาจจะกลับมาจริงๆ โอเค สำหรับวันนี้ผมว่าผมน่าจะพอแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ